กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมวิชาดนตรีสากล EP นี้เราเจอกันเป็น EP ที่ 7 กันแล้วนะคะสำหรับ EP ที่แล้วคุณหนุ่ยฝากการบ้านไปเด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูด้วยนะคะ การบ้านใบงานสำหรับ EP นี้เนี่ยคุณหนุ่ยจะให้เด็กๆสอบร้องเพลงแล้วก็เต้นนะคะ2เพลงคือเพลงมากกว่าดาวบนฟ้า แล้วก็เพลงแต๊กตะละแลกนั่นเองเดี๋ยวเราไปทบทวนทั้งท่าเต้นแล้วก็การขับร้องกันนะคะ เด็กๆเตรียมตัวลุกขึ้นยืนเลยลูกทั้งหมดแถวตรง เพลงแรกที่เราจะสอบชื่อเพลงว่ามากกว่าดาวบนฟ้านะคะ เรามาทบทวนท่าเต้นกันก่อนนะลูก มากกว่าดาวบนฟ้าท่าแรกลองเพลงประโยคแรกลองว่า ในท้องฟ้ามีดาวเรียงรายนะคะ นักเรียนสะบัดข้อมือ ในท้องฟ้า มีดาวเรียงราย ชูมือขวาขึ้นมา3ครั้ง ทอแสงน้อยใหญ่ นับเปลี่ยนข้างลูกร้อยนับพัน เก่งมากค่ะ อยากเก็บดาวคว้าดาวมา อยากเก็บดาว บนฟากฟ้านั้น แทนความผูกพันค่ะ ประสานมือที่หน้าอกนะ แทนความผูกพันที่ฉันมีให้เธอ เก่งมากๆ ถึงแม้ดาว ยืดขาขึ้นมา เต้นเป็นบัลเล่ต์ขึ้นมาเลย ถึงแม้ดาว จะมีมากมาย แต่รักใน มากมายลงมานะคะ แต่รักในใจ มากมายกว่านั้น อยากบอกรักต้องปากลูก อยากบอกรัก รักพ่อทุกวัน ดาวเป็นแสนล้านพันสะบัดข้อมืออีกรอบ ดาวเป็นแสนล้านพัน ไม่เท่าใจฉัน ชี้เข้าหาตัวเองใจฉัน รักพ่อชี้ไปหาคุณพ่อที่บ้านเลย เด็กๆเตรียมตัวเต้นพร้อมเพลงกันเลยนะคะ เด็กๆเอามือไขว้หลังโยกขวาซ้ายนะคะ เตรียมตัวเลย โยกจากขวาซ้าย เก่งมากๆ เตรียมตัวนับ 1 2 3 4 ไป
ในท้องฟ้ามีดาวเรียงราย
ทอแสงน้อยใหญ่
ทอแสงน้อยใหญ่นับร้อยนับพัน
อยากเก็บดาวค่ะไป
อยากเก็บดาวบนฟากฟ้านั้น
แทนความผูกพัน
แทนความผูกพันที่ฉันมีให้เธอ
เต้นบัลเล่ต์พร้อมกัน
ถึงแม้ดาวจะมีมากมาย แต่รักในใจมากมายกว่านั้น อยากบอกรักรักพ่อ ทุกวัน
ดาว
ดาวเป็นแสนล้านพันไม่เท่าใจฉันรักพ่อ
โยกขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย อีกรอบหนึ่งเต้นบัลเล่ต์พร้อมกันยืดตัวขึ้นมาถือไม้ดาว
ถึงแม้ดาวจะมีมากมา
แต่รักในใจ
ย แต่รักในใจมากมายกว่านั้น
กว่านั้นอยากบอกรักค่ะ
อยากบอกรักรักพ่อทุกวันดาวเป็นแสนล้านพัน
ดาว
ไม่เท่าใจฉันรักพ่อ
โยกขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ทั้งหมดแถว ตรง เพลงแรกผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการสอบร้องสอบเต้น ต่อไปเพลงที่2ลูกเพลงที่2ชื่อว่าเพลงแต๊กตะละแลกนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวเราจะมาทบทวนท่าเต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะท่าเต้นท่าแรกแต๊กตะละแลกแต๊กตึ้งให้นักเรียนตั้งมือขึ้นมาแล้วตบมือตามจังหวะเสียงกลองสแนเลยนะแต๊กตะละแลกแต๊กตึ้งซ้ายขวาซ้ายให้ย่ำเท้าค่ะซ้ายขวาซ้ายเก่งมากแต๊กตะละแลกอีกรอบค่ะแต๊กตะละแลกแต๊กตึ้งย่ำเท้าอีกทีซ้ายขวาซ้ายแล้วเราย่ำเท้าไปต่ออีกหนึ่งประโยคค่ะเราย่ำเท้าไปตามเสียงกลองฟังเสียงทำนองเอามือป้องหู ฟังเสียงทำนองแล้วเปล่งเสียงร้องเอามือลงมาป้องปากค่ะแล้วเปล่งเสียงร้องซอมีมีมี เก่งมากกระโดดขวากระโดดซ้ายอีกทีกระโดดเบาๆนะเดี๋ยวลื่นนะคะกระโดดขวาแล้วก็กระโดดซ้ายอีกทีอีกรอบนึงค่ะกระโดดขวากระโดดซ้ายอีกที ซอมีมีมีตบมือเรเรโด แล้วก็ตบมือแตกตะละแลกแตกตึงอีกรอบแตกตะละแลกแตกตึงย่ำเท้าลูกซ้ายขวาซ้ายตบมืออีกครั้งแตกตะละแลกแตกตึงย่ำเท้าอีกรอบซ้ายขวาซ้ายแค่นี้เองนะคะเด็กๆร้องเพลงไปด้วยเต้นไปด้วยนะคะจะได้คะแนนเยอะๆนะลูกนะเด็กๆพร้อมสอบหรือยังคะเตรียมตัวทั้งหมดแถวตรงพร้อมค่ะ ย้ำเท้า 1 2 3ตบมือ
แตกตะระแรกแตกตึง
ย้ำเท้าลูก
ซ้ายขวาซ้าย
ตบมืออีกครั้ง
แตกตะระแรกแตกตึง
ย้ำเท้าค่ะ
ซ้ายขวาซ้ายเราย่ำเท้าไปตามเสียงกลอง
เราย้ำเท้าไป กลองป้องหู
ฟังเสียงทำนองแล้วเปล่งเสียงร้องซอมีมีมี
ป้องปาก กระโดดค่ะ
กระโดดขวากระโดดซ้ายอีกทีกระโดดขวากระโดดซ้ายอีกทีซอมีมีมีเรเรโด
กระโดดขวา
แตกตะระแรกแตกตึง
ย้ำเท้าซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้าย
ตบมือ
แตกตะละแรกแตกตึง
ย้ำเท้า
ซ้ายขวาซ้าย
ย้ำเท้าไปเรื่อยๆเลย เด็กๆอย่าลืมร้องเพลงด้วยนะคะ คะแนนร้อง 20 คะแนนเต้นอีก 10 คะแนนนะลูก เตรียมตัว 1 ไป
แตกตะระแตกแตกปึ้ง
ย้ำเท้า
ซ้ายขวาซ้าย
ตบมือ
แตกตะระแตกแตกปึ้ง
ย้ำเท้า
ซ้ายขวาซ้ายเราย่ำเท้าไปตามเสียงกลอง
เราย้ำเท้าไปตามเสียงกลองฟัง
ฟังเสียงทำนองและเปล่งเสียงร้องโซมีมีมี
ป้องปาก กระโดดขวา
กระโดดขวากระโดดซ้ายอีกทีกระโดดขวากระโดดซ้ายอีกทีโซมีมีมีเรเรโด
กระโดดซ้ายกระโดดขวา
แตกตะระแตกแตกปึ้ง
ย้ำเท้า
ซ้ายขวาซ้าย
อีกรอบ
แตกตะระแตกแตกปึ้ง
ย้ำเท้า
ซ้ายขวาซ้าย
จบไปแล้วนะคะสำหรับการสอบร้องเพลงแล้วก็สอบเต้น2เพลง เด็กๆอย่าลืมทบทวนท่าเต้นแล้วก็ทบทวนการขับร้องแล้วก็ ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่หนูทำกิจกรรมนะลูก แล้วก็ส่งคลิปกลับมาส่วนไลน์ส่วนตัวคุณหนุ่ยก็ได้ หรือว่าในไลน์กลุ่มเราแท็กคุณหนุ่ยมาก็ได้นะคะสำหรับกิจกรรมต่อไปนะลูกนะเราจะไปทบทวนเพลง โน้ตตัวมีขอโทษค่ะ เพลงรถไฟกับโน้ตเฮฮากันนะคะ เด็กๆเตรียมตัวกันเลยค่ะ
สำหรับการฝึกเล่นเครื่องคีย์บอร์ด คุณครูขอแนะนำให้เด็กๆ โหลดแอปพลิเคชัน Perfect Piano มาเล่นกันนะคะ สามารถโหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ให้เข้าแอปพลิเคชัน Perfect Piano จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กดไปที่รูปคีย์บอร์ดค่ะ แล้วให้กดรูปสามขีดด้านบนขวานะคะ ถ้าเป็นระบบ Android ให้กดไปที่คีย์ที่มองเห็นให้เป็นเลข 8 ค่ะ แต่ถ้าเป็นระบบ iOS ให้กดคีย์ที่ปรากฏบนจอให้เป็นเลข 8 เหมือนกันเลยค่ะ
เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ลักษณะหน้าจอก็จะเป็นรูปคีย์บอร์ดแบบนี้นะคะ ลิ่มที่ 1 จะเป็นเสียงโดค่ะ แต่ถ้าหน้าจอของเด็กๆ ลิ่มที่ 1 ไม่ได้เริ่มจากเสียงโด เด็กๆสามารถปรับเองได้นะคะ โดยจะมีไอคอนด้านบนของจอโทรศัพท์เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เด็กๆสามารถปรับ เลื่อนไปทางด้านซ้ายและด้านขวาได้เลยค่ะ ปรับให้ตำแหน่งที่ 1 ของลิ่มเป็นเสียงโดนะคะ แต่ถ้าโทรศัพท์ของเด็กๆคนไหน หน้าจอโทรศัพท์ไม่ได้มีปุ่มไอคอนสามเหลี่ยมให้เด็กๆมองไปมุมบนขวามือสุดค่ะจะมีปุ่มไอคอนที่เป็น3ขีดเด็กๆกดเข้าไปนะคะหาคำว่าคีย์บอร์ดล็อกอยู่แล้วปิดค่ะ เท่านี้ปุ่มไอคอนสามเหลี่ยมก็จะขึ้นมาแล้วนะคะเด็กๆสามารถกดเลื่อนไปทางด้านซ้ายมือหรือทางด้านขวามือได้เลยนะคะ เลื่อนให้ลิ่มที่1เป็นเสียงโดนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะ
ค่ะเข้าสู่กิจกรรมการบรรเลงดนตรีกันนะคะและวันนี้เราจะมาทบทวนเพลงรถไฟกับโน้ตเฮฮากันนะลูกเพราะว่า EP หน้าเราจะมาสอบเก็บคะแนนกันแล้วนะคะ รถไฟกับโน้ตเฮฮานะลูกนะนักเรียนเปิดแอปพลิเคชัน Perfect Piano ขึ้นมาเลยค่ะนิ้วโป้ง5ครั้งร้องโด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 นะคะ1 2 3นิ้วชี้ร้องเร5ครั้งค่ะเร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 นิ้วกลางมี5ครั้งลูกมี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  นิ้วนางฟ้า5ครั้ง นิ้วก้อยซอน5ครั้ง ซอนฟามีเรโดลูกเต็มตัว อีกรอบหนึ่งนะคะพร้อมกัน1 2 3นิ้วโป้งโดไม นิ้วชี้เรค่ะ นิ้วกลางมีค่ะ นิ้วนางฟ้าลูก นิ้วก้อยซอนค่ะ ซอนฟามีเรโดลูก เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปฝึกเล่นพร้อมเพลงกันนักเรียนอย่าลืมร้องโน้ตแล้วก็ร้องเพลงกันด้วยนะลูกนะ เต็มตัวเลยค่ะ พร้อมกันนับ1 2 3
จะพาไปเที่ยวไกลๆนั่งรถไฟเป็นเพื่อนกับเรา
นั่งรถไฟ เป็นเพื่อน รถไฟ
รถไฟ
วิ่งขึ้น
วิ่งขึ้นภูเขาบรรทุกพวกเราโน้ตโดเรมี
บรรทุกพวกเรา ฟาซอค่ะเ
ฟาโซ สนุกเต็มที่ตบมือกันสิตามเสียงรถไฟ
ต็มตัวนิ้วโป้ง 5 ครั้งร้องโน้ตด้วยนะลูก2 3เริ่ม
โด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 
นิ้วชี้เรค่ะ
เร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 
นิ้วกลางมีลูก
มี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 
นิ้วนางฟ้า
ฟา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 
นิ้วก้อยซอน
โซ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 
ซอนฟามีเรโดลูก
โซฟามีเรโด
อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆอย่าลืมร้องโน้ตร้องเพลงกันด้วยนะลูกนะ พร้อมกัน นับ1 2 3จะพาไปเที่ยวไกลๆนั่งรถไฟเป็นเพื่อนกับเรา รถไฟวิ่งขึ้นภูเขาบรรทุกพวกเราโน้ตโดเรมีฟาโซ
ฟาโซ
สนุกเต็มที่เต็มตัวนิ้วโป้ง 5 ครั้งอีกรอบหนึ่ง
สนุกเต็มที่ด้วยโน้ตเฮ ตามเสียงรถ
1 2 3 เริ่ม นิ้วชี้เร นิ้วกลางมี นิ้วนางฟ้า นิ้วก้อยซอน ซอนฟามีเรโดลูก เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนแล้วก็ฝึกฝนกันด้วยนะลูกนะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการทบทวนกิจกรรมภาคกิจกรรมดนตรีในวันนี้นะคะ ฝากเด็กๆนะลูกนะ วันนี้เรามีสอบเก็บคะแนน การร้องเพลงแล้วก็การเต้นนะลูกนะสองเพลงคือเพลงมากกว่าดาวบนฟ้าแล้วก็เพลงอะไรนะ เพลงแตกตะละแลกถูกไหมลูกสองคลิปสองเพลงนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปสอบคุณครูด้วยนะลูกนะสำหรับ EP นี้นะคะ เราจะพอกันแค่นี้ก่อน เราจะเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ